แม่นางน้อยเจ้าหาใครเหรอ
ข้ามาหาคนที่เจ้าสำราญที่สุดในใต้ล่า
เอ๊ะข้าก็คือคนที่เจ้าสำราญที่สุดในใต้ล่า
คุณชาย นางจ่ายเงินเพื่อให้ได้ข่าวที่ว่าท่านเป็นคนที่เจ้าสำราญที่สุดในใต้ล่าและยังถูกหลอกให้มาที่นี่
เอ้ย
ไม่ต้องพูดแล้ว
ก่อนนะคะเชิญด้านในเจ้าค่ะ
ทำอะไรน่ะเชื่อหรือไม่ว่าข้าจะต่อยเจ้า
เอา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 อะไรเนี่ยฮะ
คุณชายเออ
โอ้ยเจ็บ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 โอ้โอ้จะทำอะไรเนี่ยปล่อยเขานะฮะ
จอมยุทธอย่า ล้วนเป็นการเข้าใจผิดจอมยุทธ
ใส่หัวไป
จะทำอะไรนะฮะ
รีบเข้าไปเถอะ
ไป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 อุ้ย
กลับไปเถอะ
ขอบคุณท่านจอมยุทธ
หยาบคายจริงๆเลย
แยกย้ายได้แล้วแยกย้ายได้แล้ว
นี่พี่สาว
ชอบใช้กำลังนะพวกนี้
ที่นี่มีคนแซ่สร้างกวนหรือไม่
ไม่มี
เช่นนั้นมีคนที่ชื่อว่าเจ้าจุนไหม
ไม่มี
อ่ะก็คือคนนั้นสร้างกวนเจ้าจุนท่านดูใช่ไหมพี่สาว
แม่นางท่านจะมาหาใครกันแน่ท่านรีบไปเถอะข้ายังต้องทำการค้าขาย
อ่ะพี่สาวข้าหาสร้างกวนท่อผู้รอบรู้
มากับข้า
พูดมา แม่นางตามข้ามามีเรื่องอันใด
ท่านทำไมต้องช่วยข้า
ที่งานชุมนุมจอมยุทธ
อืม
เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นไม่ต้องพูดถึง แต่ว่า ดูจากรูปที่ท่านถือไว้ไม่ยอมห่างมือ สำหรับแม่นางแล้วจะต้องสำคัญมากใช่หรือไม่ แม่นางรู้หรือไม่ ว่าคนในรูปคือผู้ใด
ข้ารู้แน่นอน ก็เป็นท่านมิใช่เหรอท่านดูสิเหมือนกันอย่างกับแกะเพียงแค่คนหนึ่งมีผมอีกคนหนึ่งไม่มีผมเท่านั้น
เจ้าเด็กคนนี้นี่ฝีปากช่างร้ายกาจนักนะ ว่ามา ตามหาข้าด้วยเรื่องอันใด
เสียงนี้นั่นเอง วันนั้นในถ้ำคนที่ช่วยข้าก็คือท่านใช่หรือไม่
ฟังไม่เข้าใจ
เช่นนั้นเสียงพัดของท่านทำไมถึงเหมือนกันเลยเล่า
ใต้ล่านี้คนที่ใช้พัดนี้มีตั้งมากมาย
เช่นนั้น รูปร่างของท่านเล่า
คนผอมใต้ล่านี้ก็มีไม่น้อย
เช่นนั้นที่งานชุมนุมจอมยุทธทำไมท่านช่วยข้าแค่คนเดียว
ข้าเห็นความอยุติธรรมก็เลยช่วยเหลือคนที่มีคุณธรรมล้วนทำเช่นนี้
ได้ ท่านร้ายกาจ ข้าไปแล้ว
นี่แม่นาง คนคนนี้สำหรับท่านสำคัญนักเลย ท่านหาเขา ก็เพื่อจะตอบแทนบุญคุณ
เกี่ยวอะไรกับท่าน ท่านไม่ได้บอกว่าท่านไม่ใช่เขาเหรอ อีกอย่างมีบุญคุณไม่ทดแทนไม่ใช่กฎสำนัก ในเมื่อคุณชายไม่ใช่เช่นนั้นข้าขอลา
คุณชาย ในเมื่อได้รับการไหว้วานก็ต้องปกป้องแม่นางฉงเหตุใดจึงไม่บอกว่าท่านเป็นคนช่วยนาง
เจ้าว่าที่นางตามหาข้าเป็นเพราะเหตุใดกันล่ะ
อ้าว นี่ไม่ใช่คุณชายสร้างกวนเหรอ มีธุระอะไร
ท่านเจ้าตำหนักน้อยพอได้ยินเรื่องฝีมือวาดรูปถึงได้สนใจ
ท่านชายเสวี่ยจือ
ได้ข่าวว่าเจ้าตำหนักของตำหนักเพลิงอัคคีนั้นสง่างามนัก พอดี ข้าน้อยซื้อผลงานที่งดงามเช่นนี้เอาไว้หมดแล้วล่ะ ถ้าคนในใต้ล่าอยากจะรู้หน้าตาที่แท้จริงของเจ้าตำหนักน้อย ข้าน้อยคงทำได้เพียงช่วยเหลือคนอื่นนำรูปนี้ส่งให้ทุกคน
คุณชายสร้างกวนทำเช่นนี้ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กเหรอ
เด็กเหรอ ก็เป็นเด็กจริงๆนั่นแหละ ข้าน้อยก็อยากถามตัวเองเช่นกัน การกระทำแบบเด็กๆที่วาดรูปบนภาพคนอื่น ไปเรียนมาจากผู้ใดกันแน่นะ แม่นางฉง หรือว่าในใต้ล่านี้ท่านจะตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณคนเดียวกับคนรอบข้างต้องสู้กันตลอดเหรอ เพียงเพราะว่าข้าบอกว่าข้าไม่ได้ช่วยท่าน ท่านจึงได้วาดอะไรมากมายลงบนรูปของข้าน้อย
พูดเช่นนี้ท่านก็ยอมรับว่าวันนั้นในถ้ำคนที่ช่วยข้าคือท่านแล้วสิ
แม่นางฉงทำกับผู้มีพระคุณเช่นนี้ ไม่รู้สึกเสียมารยาทเหรอ ถ้ารู้ว่าแม่นางฉงสายตาไม่ดีเนี่ย ตอนนั้นเหตุใดข้าจะต้องดูแลตาท่านอย่างดีด้วยเล่า
เช่นนั้นหลักฐานเล่า
หลักฐานเหรอ
อืม
เมื่อวานที่แม่นางฉงมาหาข้าน้อยมิได้มั่นใจและรู้อยู่แก่ใจแล้วเหรอ
แต่เมื่อวานข้าถามชัดเจน คุณชายก็ได้ปฏิเสธแล้ว พัดกระดาษที่ใดก็มี บัณฑิตไผ่ผอมที่ใดก็มี และคนที่มีคุณธรรมที่ใดก็มี เช่นนั้นเหตุใดท่านมาขอรับน้ำใจตอบแทนแทนคนอื่นเล่า
ข้าน้อยมิได้มารับแทน เพราะว่าซ่านกวนโท่ คือคนที่ช่วยชีวิตท่าน
มีบุญคุณไม่ทดแทนไม่ใช่กฎของตำหนักเพลิงอัคคี และมีความแค้นแล้วไม่ชำระ ก็ไม่ใช่กฎของตำหนักเพลิงอัคคีเช่นกัน ท่านเล่นไปคนเดียวเถอะ
สุสานของเสวียนจือ
แม่นางฉง
คุณชายสร้างกวนเหตุใดอยู่ที่นี่
ข้าน้อยเตรียมออกนอกเมืองผ่านมาทางนี้โดยบังเอิญ เหมือนกับท่านเจ้าตำหนักน้อย มาเยี่ยมเซียนจือ เจ้าตำหนักน้อยในเมื่อมาถึงที่นี่ก็หมายความว่ายอมให้อภัยข้าน้อยแล้ว ในเมื่อหมดเรื่องเข้าใจผิดกัน ข้าน้อยต้องขอลาแล้ว
ท่านจะไปที่ใด
สถานที่ตั้งมากมายต่างคนต่างก็มีเส้นทาง ไว้พบกันใหม่
อ้า ข้าให้ท่านไปไม่ได้
เพราะเหตุใด
เพราะว่าจากเสียงของพัดจนกระทั่งรูปร่างรวมถึงเสวียนจือข้ามั่นใจแล้วว่าวันนั้นในถ้ำคนที่ช่วยข้าก็คือท่าน ข้าฉงเสวี่ยจือถึงจะไม่ใช่จอมยุทธที่ยิ่งใหญ่แต่เมื่อบอกจะตอบแทนย่อมตอบแทน
เจ้าตำหนักน้อยกตัญญูข้าน้อยดีใจเป็นอย่างยิ่งแต่ว่า ไม่รู้บุญคุณนี้เจ้าตำหนักน้อยจะตอบแทนยังไง
ตอนที่อยู่ในถ้ำคุณชายบอกว่าได้รับการไหว้วานให้ปกป้องใครบางคน
ใช่แล้ว
เช่นนั้นสำหรับท่านแล้วเขาต้องสำคัญมาก
ใช่แล้ว
ฉะนั้นข้ายอมปกป้องเขาแทนคุณชาย
ท่านเหรอ
คุณชายท่านดูถูกข้าได้แต่จะดูถูกตำหนักเพลิงอัคคีไม่ได้
ตำหนักเพลิงอัคคีชื่อเสียงเลื่องลือทุกคนต่างนับถือข้าน้อยไม่กล้าดูแคลน แต่ว่าคนที่ข้าน้อยต้องการปกป้อง ไม่ได้ปกป้องได้ง่ายดาย และอีกทั้งตอนนี้เจ้าตำหนักน้อยก็ยังตกอยู่ในสถานะลำบากจะปกป้องคนอื่นยังไงเหรอ
ที่ท่านพูดมามันก็ถูก อะมิเช่นนั้น ตอนนี้เทพปัทมาเก้ากระบวนถูกขโมยไปในฐานะที่ข้าเป็นเจ้าตำหนักน้อยแน่นอนว่าต้องจัดการเรื่องนี้ก่อน แต่บุญคุณของคุณชายถ้าไม่ทดแทนใจของข้าก็ยากที่จะสงบได้อย่างแน่นอน
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณชายช่วยข้าหาเบาะแสเทพปัทมาเก้ากระบวนเสียก่อนให้ข้าจัดการปัญหานี้เรียบร้อยพอเรื่องวุ่นวายคลี่คลายแล้วข้าค่อยช่วยคุณชายปกป้องคนที่ท่านอยากปกป้องเป็นอย่างไร
ท่านเจ้าตำหนักน้อยวางแผนไว้เช่นนี้ก็สมเหตุสมผลดีอยู่ แม้จะพูดเช่นนี้ไม่ผิด แต่ว่าเรื่องนี้ก็ส่วนเรื่องนี้ หากข้าช่วยท่านหาคัมภีร์นี่จะกลายเป็นบุญคุณอีกอย่าง แล้วคิดยังไงเล่า
เช่นนั้นทำแบบนี้
เอาเถอะ ข้าน้อยรู้ดีเทพปัทมาเก้ากระบวนนี้สำหรับเจ้าตำหนักน้อยถือว่าสำคัญมากอีกทั้งท่านเองก็มีความจริงใจในการตอบแทนคุณถ้าข้าไม่ทำตาม เกรงจะเป็นการล่วงเกิน เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ทำตามคำพูดของท่านเถอะ
ท่านตกลงแล้วเหรอ
แต่การช่วยครั้งใหม่เสร็จลงเมื่อใด ข้าจะต้องขอของตอบแทนจากท่านสักอย่างหนึ่งด้วยนะ
ท่านต้องการอะไรพูดมาได้เลย
รอเรื่องเสร็จแล้ว ข้าต้องการของสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับท่านเป็นการตอบแทน
ไม่มีปัญหาข้ารับปาก
ใจกว้างดี
เช่นนั้นก็ตกลง
ตอนนี้ข้าบอกท่านได้เลย คนที่ข้าปกป้อง นางคือ คือท่าน
คุ้มครองข้าเหรอ
ถูกต้องก็คือท่าน ผู้มีพระคุณของข้าบอกข้าว่าตำหนักเพลิงอัคคีอยู่ในสถานการณ์ลำบากและท่านไม่ค่อยรู้อะไรต้องเจออันตรายรอบด้าน เขาเลยมอบหมายให้ข้าคุ้มครองความปลอดภัยของท่าน
อ๋อ มีหน้าในงานชุมนุมจอมยุทธท่านถึงยื่นมือช่วยข้า คุณชายสร้างกวนเช่นนั้น คนผู้นี้เป็นใครกันแน่ทำไมต้องปกป้องข้าด้วย
วันหน้าท่านจะรู้เอง
อืม
จริงสิแม่นางฉง เรื่องนี้ท่านห้ามบอกใครเด็ดขาด เข้าใจหรือไม่
อืม
นับตั้งแต่วันนี้ ข้าจะปกป้องท่าน ไม่ให้ใครมาทำร้ายท่านได้
คุณชายท่านมาถึงเมื่อไหร่น่ะ
เร็วกว่าท่านสองชั่วยาม
ฮะมาถึงก่อนพวกเรา
พวกท่านเดินไปทอดน่องไปยังไม่ได้อยู่แล้วข้ามาคนเดียวมาได้เร็ว
อ่า
ข้าสืบได้เบาะแสมาอย่างหนึ่ง พรุ่งนี้ฝูอี้หยาจะจัดงานเลี้ยงพระจันทร์เต็มดวง หวังอินหยาก็น่าจะปรากฏตัว
จริงเหรอ งั้นพวกเราก็แอบลอบเข้าไป
ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นข้าเตรียมการไว้แล้ว นี่คือเทียบเชิญงานนี้
คุณชายสร้างกวนท่านนี้วิเศษไปเลยหามาได้ด้วย
ของเล็กน้อย
ข ขอบคุณมาก ให้ให้ถางนี่ทำไมยังไม่เอาน้ำเข้ามาอีก
ไม่ต้องรอนานแล้วโชคดีที่ข้ามีติดตัว ระหว่างทางบังเอิญเจอน้ำพุบนภูเขาน้ำพุทั้งหอมและหวานข้าจึงเก็บมาแม่นางลองชิม
อืม
เชิญ
อืม ไม่เลวเลย เป็นน้ำพุจากใต้ดินจริงๆด้วย หลังตกตะกอนมาหลายปีเอามาทำสุรายิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่ หรือไม่ก็หากสามารถเก็บไว้ในห้องใต้ดินได้สามปีรสชาติกลมกล่อมก็จะยิ่งแรงขึ้น
ดูท่าแม่นางจะรู้เรื่องสุรา
อ๋อ เข้าใจแค่พื้นๆเท่านั้นเองท่านพ่อข้าน่ะชอบดื่มสุราตั้งแต่เด็กข้าก็เลยเรียนชิมสุรากับเขาแต่คอข้าไม่ค่อยแข็งนัก
ชิมสุราไม่ใช่ดื่มสุรา แต่ฟังแม่นางกล่าวเช่นนี้แล้วบิดาของท่านต้องเป็นคนคอแข็งมากแน่ๆเลย
คนในยุทธภพก็คิดกันแบบนี้แต่ว่าเป็นเพราะหลังจากเขาดื่มจนเมาก็ไม่เคยทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมขอแค่ท่านไม่ผลักเขาก็ไม่มีทางดูออก
ถ้าหากผลักล่ะ
เช่นนั้นก็จบเห่แล้ว <laughs>
<laughs> ยามแม่นางยิ้ม ช่างน่ามองยิ่งนัก
แล้วแล้วบิดาของคุณชายซ่างกวนเป็นคนแบบไหนเหรอ
ท่านพ่อข้า ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน
คุณชายพูดเล่นหรือเปล่า ตอนเด็กท่านไม่ได้อยู่กับบิดาของท่านเหรอ
บ้านเราพิเศษออกไป
อ๋อ ข้ารู้แล้ว บ้านที่รสนิยมสง่างามอันดับหนึ่งเทียบกับคนทั่วไปไม่ได้ ข้ารู้สึกว่าบิดาท่านจะต้องเหมือนท่าน เป็นคนดี
จิตใจของแม่นางตรงไปตรงมายิ่งนัก
เป็นคุณชายที่คิดซับซ้อนเรื่องตัวเองมากไปต่างหาก
คุณชาย น้ำมาแล้ว
วันนี้แม่นางฉงจะพักผ่อนแต่หัววัน น้ำพุนี้ เก็บไว้กับตัวค่อยๆชิม ขอตัว